มาแล้วมาแล้วอ้อมกอดแรกของแป้ติ๋ว
ข้าวแล้วกินน้ำยัง
อ้อมกอดแรกเลย ของแม่ติ๋วนะคะ เจอกันแล้วนะ เจอกันแล้วลูก กำลังป้อนอาหาร นี่กินใหญ่เลย กลับมาตัวเบาหวิวเลยอันนี้กำลังป้อนอาหารนะคะสำหรับอ่าแมวที่เป็นโรคไตนะคะตอนนี้เรากำลังป้อนอาหารให้น้องอยู่ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ดีใจมากเลย หนูร้องไห้ไปสองวันสองวันเลย ข้าวมากินไม่ได้พอมาดีใจรีบออกมาเลย เขามาส่งส่งประมาณ ห้าทุ่มกว่าเนี่ยแหละ แล้วก็มีคนไปเรียก แมวมาแล้วแมวมาแล้วอะไร
ขอบคุณกระแสโซเชียลและนักข่าวและสื่อต่างๆ ที่ช่วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ผมมีเงินครับ ขอบคุณครับ นั่งกินน้ำป่ะกินน้ำไหม <laughs>